อีกหนึ่งทีมครับที่ผ่านเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายในภาคกลางและภาคนครหลวงครับในการคัดเลือกนั่นก็คือทีมจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจังหวัดชลบุรี สวัสดีครับทีมจุฬาภรณ์ครับ รู้สึกยังไงครับกับนันยางโกหนูภาคกลางและภาคตะวันออก
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้เข้าร่วมแล้วก็ สนุกมากครับ ก็ถ้า อยากจะลองฝีมือก็เข้ามาเจอกันที่กรุงเทพได้ครับ
อยากให้นันจางของเราจัดโกหนูทุกปีทุกปีเลยไหมครับ
อ๋ออยากครับเพราะว่ากิจกรรมนี้มัน สร้างความสามัคคีได้ครับ แล้วก็ทำให้แบบโกหนูที่เราเล่นๆกันเล่นๆนะครับ มันกลายเป็นตำนานได้ครับ
อาจารย์พลัชชัยครับผู้ฝึกสอนทีมจุฬาภรณ์คิดว่าในรอบกรุงเทพที่สตรีวิทย์สองทีมจุฬาภรณ์จะเป็นยังไงครับ
เรา ซ้อมกันมาก็หนักพอสมควร การซ้อมของเราประสบความสำเร็จในครั้งนี้ ในรอบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย เราจะดีขึ้นเรื่อยๆ เจอกันแน่ครับที่สตรีวิทย์
เจอกันแน่นอนครับน้องไบร์ทเป็นตัวแทนจุฬาภรณ์ชลบุรีเลยครับฝากถึงทีมอื่นๆที่มาจากทั่วประเทศเลย
ก็เจอกันที่กรุงเทพครับ เจ๋งแล้วมาเจอกัน
เจ๋งแล้วมาเจอกันวันนี้ขอบคุณจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจังหวัดชลบุรี